สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาพบกับ ผมนะครับในช่องสัตวบาล สัต สัตวบาลไกรสนนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาในประเด็นนะครับประเด็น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  ประเด็นอะไร เดี๋ยวนะครับผมจะมีคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับก็ อ่าเป็นคลิปวิดีโอจากอ่า คุณหมอนะครับ คุณหมออ่า อำนวยนะครับ อ่าแกจะบอกวิธีการ ดูแลนะครับอ่าดูแล วัวนะครับ ที่เกี่ยวข้องเป็น สะดือนะครับเกี่ยวกับพวกสะดือเกี่ยวกับ พวกสะดืออักเสบพวกไส้เลื่อนพวกอะไรอ่ะครับอ่ะ น่าสนแล้วน่าสน วันนี้ฝนตกเลยอะฮะในวันที่ฝนพรำเธอได้คิดถึงฉันโคตรบ้าเลยเว้ย อ้าววันนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อืมจะปล่อยคลิปยังไงดีเนาะอ่า โอเคเดี๋ยวจะตัดต่อนะครับแล้วก็ปล่อยคลิปไปเลยอ่ะเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าคุณหมอเขานะครับจะพูดว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไปกันเลย
วิธีที่จะตรวจสอบสมมุติว่าอยู่คนเดียวจับไม่ได้ วิธีปั้มวัวก็คือจับหูข้างหนึ่งแล้วก็ปากข้างหนึ่งพับลงมาอย่างนี้นะ พับลงมาอย่างนี้มันก็จะดิ้นไม่ได้แล้ว นะครับแล้วเราก็ มาตรวจตรวจสอบดูนะครับปัญหาสะดือเนี่ยที่มันบวมมันเนี่ยนะก็มีอยู่ สามสี่ รายการที่เราจะต้องดูอันแรกที่มันเป็นอาจจะเป็นไส้เลื่อน ถามว่าเป็นไส้เลื่อนไหมนะครับบวมๆเนี่ย เราก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปถ้ามันยุบเข้าไปข้างใน แล้วก็มีรูอยู่ข้างใน นะฮะมีรูก็แสดงว่าเป็นไส้เลื่อนแต่ถ้าตรงนี้ข้างในเนี่ยผนังท้องเนี่ยตัน แล้วก็จับดูตรงนี้ นะแข็ง แข็งนะครับ อ่าก็อาจจะเป็นฝีหรือหนองก็ต้องผ่าฝีออกแล้วก็ทำความสะอาด อีกอย่างหนึ่งที่มักจะเป็นก็คือเป็นลำยาวๆนะครับเป็นลำยาวๆแล้วก็ตรง ไม่มีไม่มีรูตรงนี้เป็นไม่ไม่ไม่ใช่ไส้เลื่อนแล้วก็ไม่ใช่ฝีส่วนที่ออกมานี่จะเป็นน้ำปัสสาวะก็คือเป็นท่อปัสสาวะที่มันยังค้างอยู่ นะก็มีอยู่สามอย่าง นะครับ ตรงนี้นี่สำหรับเคสนี้นี่เป็นไส้เลื่อนนะครับ
สวัสดีครับผมเอ้า หลังจาก ฟังคลิปของคุณหมอนะครับอธิบายได้เสร็จสิ้นจนจบหมดแล้วนะครับผมวันนี้ก็ อ่า <laughs> ก็ผมเชื่อว่านะครับ อ่า อ่า ทุกคนนะครับน่าจะเข้าใจนะครับผมอ่ะน่าจะเข้าใจผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับน่าจะเข้าใจกันนะครับว่า เออคนที่จะอันนี้ยังไงดูยังไงอะไรยังไงคืออย่างน้อยก็คือ basic นะครับ basic ธรรมดาของเราเลยนะครับก็ ถึงเราจะผ่าตัดไม่เป็นนะครับหรือว่าทำนั่นทำนี่ไม่เป็นนะครับแต่ว่าเราแค่มองออกดูออกแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงโคนะครับกระบือ กระบือกระบือนะครับกระบือนะ วันนี้ก็คลิปของผมนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ แค่อ่าได้อ่าเอาอันนี้นะครับมาฝากกันนะแค่นั้นก็พอนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีคลิปวิดีโอนะครับ ไหนนะครับดีๆนะเดี๋ยวผมจะเอามาฝากกันอีกนะครับอีกเช่นเคยนะครับก็จะเอามาขยายความนะครับเอามาฝากกันนะครับในช่องของผมนะครับ ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับผมในช่อง สัตวบาลไกรสนนะครับผม เอ้ยวันนี้นะครับผมก็ขอจบนะครับเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับผม